สวัสดีนะคะ เดี๋ยวป้าจีจะมาตัดว่านหางจระเข้ไปทำแชมพูสระผมค่ะ เดี๋ยวมาดูกันจ้า ว่านหางจระเข้กำลังอบอวบตึงๆค่ะพี่น้อง ย่างดึงเหลืองทำให้กันลุงพล ลุงพลมาอยู่ สามก้านใหญ่ๆเลยจ้ะ เดี๋ยวเราไปล้างนะคะ ล้างเอายางเหลืองๆออก ป้าจีวันนี้ก็จะมี ว่านหางจระเข้กับ ดอกอัญชันค่ะ ทำจาก สูตรธรรมชาติ เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะคะ ล้างเอาเมือกออกให้หมดนะคะ ล้างเมือกที่มันจะทำให้คันระคายผิว เดี๋ยวล้างน้ำเกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะ ทำแบบบ้านๆนะพี่น้อง ใช้เองประหยัดตังค์ในกระเป๋าด้วย ไม่ไม่ลื่นแล้ว เดี๋ยวเราก็ล้างน้ำเปล่าออกนะคะ สะอาดใสแจ๋วเลย มาค่ะเราไปทำแชมพูสระผมกันค่ะ ก็มีว่านหางจระเข้ ที่ป้าจีตัดมาแล้วก็มาทำความสะอาดล้างเมือกล้างยางเหลืองออก เมือกพวกยางเหลืองจะทำให้ระคายผิวนะคะ ข้อดีของว่านหางจระเข้ที่เราจะไปทำแชมพูเนี่ยคือ เขาจะ ทำให้ผมนุ่ม สลวย และก็บำรุงหนังศีรษะที่เป็นแผลนะคะ ป้าจีก็มีสองอย่างนะคะวัตถุดิบนี่ค่ะ ดอกอัญชันตากแห้ง นี่ป้าจีก็ตากแห้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปต้มค่ะคะเนี่ย ไปต้ม ในดอกอัญชันนี้เขาจะมีสารแอนโทไซยานินนะคะ เข้มข้นมาก ส่วนของรากผมนะคะ ให้มันแข็งแรง ผมที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็จะ ดำไม่ไม่ไม่งอกไม่งอกเร็วอะค่ะ นี่นะคะ ดอกอัญชัน บำรุงเส้นผม ให้ดกดำเงางาม ใส่น้ำขวดใหญ่นะคะ หนึ่งจุดห้า ลิตร ใส่ลงไปต้มเลย ต้มก็สามสิบนาทีค่ะ ให้เนื้อเขาเละ นิ่ม ครบสามสิบนาทีแล้วก็ปิดไฟนะคะ รอให้เขาเย็นสนิทก่อนแล้วค่อยมาปั่น สีดอกอัญชันออกมาสวยเลย เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปจ้า พอมันเย็นแล้วเราก็มากรองเอาแต่น้ำนะคะ ส่วนเนื้อเราก็เอาไปปั่นค่ะจะได้เพิ่มความเข้มข้น โดยเราไม่ต้องใช้ เอ็น แปดพัน เอ็น เจ็ดสิบ ไม่ต้องใช้เลยนะคะ นี่เนื้อมัน สีสวยเนาะ เอาไปปั่นนะคะ สีสวยงาม ปั่นละเอียดเลยค่ะ เป็นน้ำเลย เดี๋ยวเรามากรองค่ะ ค่ะ เหลือกากแค่นี้นะคะ เนี่ยไปหมักผมได้ ส่วนน้ำ น้ำเขาก็จะเป็นน้ำใสๆนะคะ เดี๋ยวป้าจีจะกรองผ้าขาวบางอีกทีหนึ่งค่ะ น้ำว่านหางจระเข้กับดอกอัญชันนะเนี่ยสองอย่าง นี่ค่ะเราได้แล้วนะคะ นี่น้ำสมุนไพร จากดอกอัญชันกับว่านหางจระเข้ เป็นธรรมชาติมากเลยพี่น้องน่าใช้ บางสูตรก็ใส่มะกรูดนะคะของป้าจีไม่มีมะกรูดป้าจีก็ใช้สองอย่าง แล้วก็จะมีสารเพิ่มฟอง แต่ป้าจีไม่มีป้าจีใช้อันนี้แทนนะคะเดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะใช้อันนี้แทน แชมพูเด็ก เพื่อเพิ่มฟอง ไปเลยค่ะ ต้นทุนสี่สิบห้าบาท เราได้แชมพูเป็นกะละมัง ประหยัดในครัวเรือนนะคะ คนคน หอมกลิ่นโคโดโมะ ใส่แชมพูเด็กลงไปแล้วนะคะ นี่ค่ะจะเพิ่มฟองเพิ่มฟองนิดได้นิดหน่อย จะใส่ เอ็น เจ็ดสิบ หรือ เอ็น แปดพัน ที่สำหรับ ทำให้เกิดฟองนะคะ นี่ค่ะเราเกิดฟองนิดนึง ประหยัดในครัวเรือนนะคะลงทุนแค่สี่สิบห้าบาท ได้แชมพูเป็นกะละมังเลยค่ะ เดี๋ยวป้าจีจะกรอกใส่ขวดนะคะ ว่านหางจระเข้ก็ทำให้ผิวหนัง ชุ่มชื้น หนังศีรษะชุ่มชื้นนะคะ แผลบนหนังศีรษะก็จะแห้งนะคะ อัญชันก็ให้ผมดกดำชะลองอก ให้มีวัตถุดิบที่บ้านก็ลองทำใช้ดูนะคะ เราลงทุนแค่ขวดเนี้ยสี่สิบห้าบาท ได้แชมพูมาใช้สี่ห้าขวด ทำง่ายๆค่ะพี่น้อง สวัสดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อ ฝากช่องน้อยๆด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ